ดีใจจังเลย วันนี้มีแดดจ้า มีแดดมีลมจ้าทุกคน วันนี้อากาศแบบรู้สึกปลอดโปร่งนะคะ ดีใจจะได้เก็บกู้เก็บเกี่ยวข้าวแล้วจ้า อ้าว ฉันให้เธอ เออ ฉันปล่อยมันเองเนาะ ฉันลืม ฉันขอโทษ เป็ดรุ่นเล็กมีแปดตัวจ้า โดนรถเหยียบไปสามตัวค่ะ กราบสวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า พบพ้อกับเจสีคือเก่าคือเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือแดดออกค่ะ มื้อนี้จ้า เด็กๆ เป็นจังไงบ้างคะ เด็กๆ เป็นจังไดจ้างคะ ใกล้สิได้ไปเที่ยวกันหรือยังจ๊ะเนี่ย ขอราคาหมูหน่อยค่ะ ราคาทำไมมันสตกต่ำ ถ้าบ่ขึ้นจักเทื่อ บ้านเมืองเซิงหน่อเอ้ย บ้านเมืองเซิงหน่อเอ้ย ราคาหมูยังมาตกมาต่ำกระดอกกระเดแท้บ่ อันนี้มันสิได้กินแกบกันแล้ว เลี้ยงหมูหาทุนค่ะ บ่ได้หากำไรจ้า ขอทุนคืนก็ว่าบุญหัวค่ะ ขนาดนี้นะสุดนี่ ขายรอบแรกไปว่าย่านขาด ยังมีกำไรเล็กน้อย รุ่นนี้ผัดแฮง โทรไปถามบ่าวอ้อยมื้อวานนี่ว่าสิให้เพิ่นว่าสิอยากยืดเวลา โอ้ย ยืดเวลาไปกับหมูบ่เป็นราคาก็ยืดไปให้มันกินเจ้าของบ่กะ คันซ้ำฮอดเวลานี่ครับ แม่ค้าเขามาเอานี่ก็บุญละค่ะ ที่เห็นแม่ค้าเอาลงอันซุมื้ออยู่ว่าจับหมูทุกวัน แต่ว่าโลละ 30,000 กีบจ้ะพี่น้อง 35,000 กีบนี่ยังว่าพอได้จัก 50 บาท 30,000 กีบนี่มันสิ อ๋อ อย่าว่าแต่กำทุนค่ะ ค่าหมูก็ยังไม่ได้ค่ะ ซื้อหมู 15 โตก็ 30,000 ปลาย ซื้อหมูผัดซื้อหมูแพง ราคาอาหารก็ขึ้น โอ้ย ขึ้นให้ทานในทอน ยามใดนอ จนตอนนี้นะ รู้สึกว่าสิให้กินประหยัดลงเลยล่ะค่ะ เออ อย่ามันใหญ่ไวโพดค่ะนะคะสิติ <laughs> เราไปส่องเบิ่งข้าวกับพี่น้องเอ้ย ไปส่องเบิ่งข้าวค่ะ เป็นตาเหือดตาแห้ง เป็นตาเก็บตากู้อยู่บ่เนาะมื้อนี้ มื้อนี้ผู้ใดก็คือสิเร่งตัดข้าวแล้วแหละ ขนาดบ่าวเอื้อเพิ่นก็อาจสิไปตัดข้าวซอยเอื้อยเพิ่นมั่งมื้อนี้ ก็อาจจะไม่ได้มาช่วยขนเพิ่นว่า ก็ไม่เป็นไรค่ะ ตุ้ยๆ มาว่าจะมาช่วยอยู่ ให้ส่วนเด็กๆ มานะจ๊ะ โอ้ย แต่ว่าอากาศเปลี่ยนแล้วก็มันรู้สึกแบบคันเนื้อคันโตอยู่นะพี่น้อง แสบจมูกนิดๆ อาจจะจังหวัดมาเยือนเหรอ เหมือนจังหวัดจะมาเยือนแล้ว อากาศหนาวมาแล้ว รักษาสุขภาพหน่อยเด้อจ้า ปกติอะ คันหน้าแบบนี้นะ แบบเขาเป็นหวัดเป็นไอก็บ่ค่อยเป็นนะพี่น้อง เจ้ศรีสิมักเป็นหวัดเป็นไอหน้าร้อน หน้าหนาวนี่บ่มักเป็น แต่ว่ามันรู้สึกคันเนื้อคันตัว ปวดเส้นปวดเอ็น เนี่ย ต้นคอเนี่ยมันคล้ายๆ คือคอตกหมอนตลอด ฮ่าฮ่าฮ่า แห้งกันไหมเนาะ เป็นจังใด โอ้ย ไก่มาสาไปเบิดแล้วจ้า โห มีแต่รอยไก่สะ โอ้ย เบิ่งบ่ออกเลยว่าฟ้อนข้าว โห ซุมน้องชายก็ลงมาตัดแล้วโห ลำไยลงมาตัดแล้ว แตดๆ แล้วโห มาตัดข้าวแล้ว ก็ยังไม่แห้งดีนะทุกคน ก็ยังไม่แห้งดีเท่าไหร่ เพราะว่าอันนี้เฮาเกี่ยวเองนะ มันสิหนากว่าคันเฮาเอาเครื่องตัดกับมันสิแห้ง สวยๆ แล้วเฮาก็มามัดปิ้นไว้ ปิ้นไว้ ก็น่าจะได้อยู่ เฮาก็ไปตากหมากมันอีกสักรอบหนึ่ง เอาจังใดดีเนาะกับข้าวหน้าเฮา เนาะ ตอนนี้นะ ถ้ามันค้างอยู่นั่นนี่มันแห้งอยู่ได้พี่น้อง มันมังๆ อยู่ ถ้ามันค้างต่อเฟืองแล้วมันก็แห้งนะจ๊ะ ก็มองได้ที่แบบอยู่ตามคันก็อาจสิแบบอันนั้นแน่ บ่แห้งคักปานใด แต่ก็ได้อยู่ดอก เพราะว่าตอนนี้มันก็ยังเช้าอยู่จ้ะ สวยๆ เฮาก็จังลงมามัดนะคะ ประมาณ 9 โมง 10 โมง ให้มันแห้งๆ ออกมาแล้วเฮาก็มัดตากไว้ แล้วก็ตอนแลงเฮาก็ขนกู้นะคะ ไปเบิ่งน้องชายตัดข้าวก่อน ลงมาตัดข้าวเพิ่นแล้ว ถึงไม่ใช่เจ้าหญิงใน มื้อนี้บ่ได้ปล่อยเด้อจ้า มื้อนี้อากาศดี เพิ่นแดดเพิ่นลมให้แล้ว เพิ่นบ่มีฝน แล้วเมื่อวานก็มีฝนปล่อยกับฝน ฝนก็นิดหน่อย <laughs> เก็บอย่ากู้ให้มันแล้วนี่นะพี่น้องเอ้ย น่าผัดว่าสิมีมาอีก แต่ว่าตามเบิ่งอากาศเมืองสองคอนแล้วไม่มีฝนอยู่นะคะ วันนี้มีแดดอยู่ มีเมฆนะคะ ท้องฟ้ากระด่าง เห็ดบดออกมั้ง ตุ้ยๆ ว่านะ ไม่ใช่คนไทย จากใจคนลาว ถึงแม้ไม่ใช่คนไทย ก็รักพระองค์ด้วยใจ ซึ้งน้ำพระทัยในพระเมตตา วันนี้พระองค์มาสิ้น จากดินสะเทือนถึงฟ้า คนลาวคนไทยทั่วหล้า ต่างก็เศร้าโศกกองสวง สาวลาวคนนี้ ขอเป็นตัวแทน ถวายความอาลัย สมกระต่อยแท้ๆ นี่ กระต่อย กระต่อย จุดเทียนหัวใจ ถวายบูชาพระพันปีหลวง ก้มกราบแผ่นดินของแม่ วอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง ส่งเสด็จพระพันปีหลวง คืนสู่สวรรคาลัย ช่วงนี้ก็ยังรวมไว้อาลัยพระพันปีหลวงอยู่นะเนาะพี่น้องจ๋า ช่วงนี้ก็ไว้อาลัยจนครบ 100 วันเลยแม่นบ่คะพี่น้อง แม่นบ่คะ คันว่าผิดว่าถูกก็ขออภัยด้วยค่ะ <laughs> ครบ 100 วันสิมี โอ้ ข้าวอันนี้ค่อย ตรงเนี้ยมันลงแล้ว มัน ของมันงาม มันสูงแล้วมันล่ม นี่คือสถานแห่งนาของเรา สะออนฮวงข้าวพี่น้องเอ้ย ข้าวงันนะคะ ข้าว กข 6 นี่ค่ะ รวงอีเป้งๆ เลย มันหนักรวงมันนะคะ โอ้ สองไฮ่นี่เราก็จะไม่ได้สัก 30 กระสอบเหรอ ขอสัก 30 กระสอบนะคะ แต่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  คันมันแม่นว่าเต็มเมิดไฮ่แล้วมันงามกว่านี้ โอ้ 50 บ่หลุดเลยพี่น้องเอ้ย สองไฮ่ 50 กระสอบเบาๆ นะ อันนี้มันบ่ถึงขั้นว่างามแฮง มันงามเป็นม่องเป็นม่อง มันหนักรวงมันนะเนี่ย มันล้มแล้วเนี่ย จะหาตรงหาตอกมาแช่ไว้พี่น้องเอ้ย สวยๆ แล้วก็ลงมือมัดน้ำแล้วนะคะ บ่สนใจแล้วนะคะ แห้งส่ำใดส่ำหนึ่ง เก็บเลยค่ะ ของเขาข้าวหลิวนี่ก็บ่งามจ้า บ่งามปานใด น้ำมันเหยียบ น้ำมันเหยียบหลายแล้วมันก็บ่ขึ้น เสด็จพระพันปีหลวง คืนสู่สวรรคาลัย ของลำไยนี่ให้กับจนก้อยเบิดข้าวเถอะ เพราะว่าเฮาก็แล้ว อยู่บ้านใหม่เฮาก็แล้ว จักปั่นหรือยัง ตึ๊ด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 ตึ้ง อ้าว ลุยลุยคนเดียว โอ้ย ก้อยละเนี่ยละนาดเบิดละพุ ข้าวน่ะมันกรอบแฮงเด้พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็สิตัด ตัดได้แต่หม่องมันอันนี้แหละ สู่สวรรค์แล้ว แล้วอยู่บ้านใหม่นะ บ่ ปั่นแล้วแหละ ปั่นแล้วแล้วอยู่บ้านใหม่นะ ปั่นแล้วแล้วอยู่บ้านใหม่นะ
บ้านใหม่นะ
เออ แล้วจักร้อย
50
หมดนะ อู้ย ยังคือได้น้อยแท้
เอามาต่อย
50 สอบ
ยังจะว่าลงไว
โอ้ย มันลงแต่เฮิงแล้วของโตนะมึงเนี่ย ผู้มันสินั่นได้ มันแต่ได้เกี่ยว ขนาดข้าวงานก็ยังลงเลย ขนาดข้าวงานมันก็ยังลงเลย
บ่ได้มัดว่าซั่น
มัดอยู่ ให้มันสวยๆก่อน โอ้ย ได้ 50 สอบนะ บักหลาย มันบ่งาม มันคือว่าแล้ว บ่มีฝุ่น โอ้ย มันก็นั่นยากแล้วนี่นะ มันล่มเฮ้ย มันละบ่อยากไปติ มันพอดีมัดยากแล้วค่ะนั่น ปีนี้ก็บ่งาม ข้าวลำไยนะ น้ำเหยียบหลายก็บ่งามเลยพี่น้องเอ้ย ปีกายนี่งามงามงามนี่ สองไฮ่นี่ก็ได้เท่าใด ปีกายยังได้ 20 30 สอบ โห มันฮอดบ่อนาซับ เอาจังหวะ อันนี้ขึ้นมาจักว่าได้ จังหวะลมลองนะ เมียจักว่าง่าย ก้อยแห้งกะดอก เออ แกงไว้ก็บ่ได้ หน้าเพิ่นกันซ้ำนี่แหละพี่น้อง เพิ่นบ่ได้จ้างดอก น้อยเดียว ตัดมื้อเดียวกันแล้ว แต่ว่ามันก้อย มันสิตัดได้บ่ มันสิได้เกี่ยวเอาแหละ มือเกี่ยวเพิ่นยังบ่ลงมาอยู่ สู่สวรรค์พันไลลา ตรงนี้โห มันหักซักซุ่มหมดแหละ มันหักซักซุ่มลงเบิดแล้ว ก้อยตะนอยต่อยแนง ตัดบ่ได้จ้า คันก้อยแบบนี้มีแต่เกี่ยวเอา ลมก็ตัดแบบล่มเลย บ่สน คุบเอาอย่างเดียว เดี๋ยวมาเกี่ยวนี่ก็เพื่อสิแล้วนะคะ มันว่ากระต่อยนั่นนี่ก็ได้ ตัดไปนำ เก็บไปนำ โอ้ ซุมเจ้ก็ลงมาตัดข้าวเจ้าอีกแล้ว กวาดเอาจำดินโลด นั่นแหละ บ่อยากเป็นแถวที่เนาะ มันก่อย เขามันกรอบไปแหละ ซั่นมันก็แล้วแต่เฮิงแหละ เออ ขอบคุณ ฝนบ่หยุดบ่หย่อนปีนี้ ตั้งฝนกระดอกกระเดี้ย ฝนดี ดีโพดดีโพ ก็ม่วนม่วนม่วนก็เอาโลดแบบ โอ้ย บวบก็มีอยู่นะเนี่ย หากบมาอ่อมใส่เนี่ย บวบ อันตอนแอนแตนอยู่เนาะ เนี่ยกำลังเป็นเลย โอ้ย เบิ่งแนะนำนะพี่น้อง ฝนตกค่อยๆ นั่นกะ มันก็ไม่แห้งเลยนะ มันก็เพิ่มขึ้นหลายเติบ พอดีกู้เขาอันกลางแล้วนะก็สิได้เกี่ยวรวงเขา กข 6 เลยแหละ ให้เสะไปเลย แต่ว่ามื้อหนึ่งบ่แล้วดอกพี่น้อง คันน่ะสองมื้อ มื้อหนึ่งคันว่าเบิดมื้ออีหลีก็อาจสิได้แต่แถวเดียวเขาพญารัตน์ เพราะว่ามามัดเด้อโห มันก็เนาะ มันก็ยากกว่าตัดกว่าเกี่ยวอยู่เด้อ มัดเนี่ยมันก็ใช้เวลานะ มันต้องใช้คนเยอะอยู่ มันต้องมีผู้ฮุบแล้วก็ผู้มัด จั่งใดก็สิกู้จ้าพี่น้อง สิกู้ กู้ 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 กู้ข้าว กู้ข้าว ผู้ใดใจดี ไผว่างมาซอยหน่อยเด้อจ้า ฆ่าสู่เป็ดกิน โอ้ย สิฆ่าเป็ดสู่กินดอกจ้า หมูก็มีจ้า อยากกินหมูก็กินได้ ไก่ก็มีจ้า หรืออยากกินเจ้าของนาก็กินได้จ้า แต่ว่าสิแซ่บบ่บุ สิกุยแหน่จักหน่อย อากาศหนาวมาเยือนเลยเริ่มจะกุย น้ำบ่อาบบ่ ลงแล้ว อันนี้ก็ลงแล้ว เป็นม่องเป็นม่องอยู่ ไปพี่น้องตามคลิปหน้าละค่ะ มื้อนี้ก็สิได้กู้ข้าวนะคะ มัดข้าวก่อนนะจ๊ะ จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ ปีนี้ขอให้ได้ข้าวหลายๆ แหน่เด้อ หลายๆ กว่าปีกายก็ยังไค พอมีกำลังใจเนาะ อย่าลืมบอกคนมาซื้อหมูให้ข่อยแหน่เด้อพี่น้องเด้อ หมูข่อยพอขายแหละจ้า ขึ้นราคาให้แหน่เด้อจ้า ขึ้นราคาแหน่ ราคาหมูน่ะขึ้นแหน่ ราคาเนื้อหมูก็ยังส่ำเก่าอยู่ ค่าหมูซื้อเป็นกิโลเป็นโตนี่ก็ขึ้นให้แหน่ ไปแล้วค่ะ